ครั้งที่แล้วเนี่ยปาเปาก็คิดว่าหมดเรื่องหมดราวสักทีนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปาเปาก็ไม่ได้เอาผิดกับพิงกี้หรือว่าใครเลย ก็ต้องปล่อยเขาไปล่ะค่ะ เพราะว่าปาเปาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเจ็บแค้นไปแล้วเนี่ยเขาเดือดร้อนแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงอะถูกไหมล่ะคะ ตอนแรกเนี่ยเช้าๆอากาศดีๆ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยแฮะหิวข้าวจัง วันนี้จะมีอะไรกินบ้างนะ อยากหาอะไรเบาๆกินจังเลยค่ะ ไม่รู้ว่าคุณป้ากับคุณลุงตื่นหรือยังวันนี้ปอปอตื่นเช้าเป็นพิเศษเพราะว่าอยากมานั่งเล่นที่ริมสระว่ายน้ำเนี่ยแหละ เอ๊ะแล้วเควินจะตื่นหรือยังนะ เฮ้ยอากาศดีชะมัดติดอย่างเดียวที่ร้อนไปนิดนึงเนี่ยแหละค่ะ เข้าบ้านมาเจอกับแอร์เย็นๆ โอ้ยค่อยสดชื่นหน่อยตากแอร์แบบนี้ เฮ้ยปอปอมีความสุขจังเลยคิดถึงคุณพ่อกับคุณแม่จังสงสัยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศแน่เลยล่ะค่ะเพราะว่าท่านทำงานหนักมากๆเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะกลิ่นอะไรหอมจังเลยเหมือนกลิ่นพิซซ่าขนมปังเลยอะโอ้เปาเปาหิวข้าวจัง
สวัสดีจ้าหนูเปาเปาอรุณสวัสดิ์นะจ๊ะวันนี้หนูเปาเปาตื่นเช้าจังแป้แม่บ้านบอกป้าแล้วล่ะจ้ะว่าหนูเปาเปาเนี่ยนั่งเล่นแล้วก็ดูวิวอยู่ตรงสระว่ายน้ำมากินข้าวด้วยกันไหมจ๊ะวันนี้เนี่ยตอนเช้าเรามีขนมปังต่างๆแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะมาแล้วค่ะหนูเปาเปานั่งเลยจ้ะมากินข้าวด้วยกันนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณลุงคุณป้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูขอ นั่งตรงนี้แล้วกัน
เป็นไงบ้างอะยายตัวแสบหายกลัวหรือยัง
ไม่มีอะไรหรอกเปาเปาไม่กลัวหรอกนะธรรมดามากเฉยๆอะ
<laughs> เฉยๆงั้นเหรอได้ข่าวว่าเธอแหกปากลั่นเลยเนี่ยบอกเฉยๆกล้าพูดนะ
แหมไม่ต้องมาล้อเปาเปาเลยนะไม่สนแล้วเปาเปาจะกินข้าวแล้ว
อย่าแกล้งเปาเปาอย่างนั้นสิจ๊ะลูกแค่นี้เปาเปาก็กลัวมากพอแล้วป้าดีใจนะที่หนูไม่เป็นอะไรอะป้าก็เป็นห่วงแทบตายตอนที่รู้เรื่องแต่มารู้อีกทีนึงก็คือหนูรอดแล้วตอนนั้นป้าจะวิ่งไปแจ้งตำรวจแต่ว่า ไม่ทันแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าป้ารู้ทีหลังเลยเควินไม่ยอมบอกอะไรป้าเลยอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณป้าแค่นี้เองหนูสบายมากแล้วหนูก็ไม่เป็นอะไรแล้วด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละนี่ ฉันมีนี่ให้เธอด้วยนะเอาป่ะพิซซ่าเนี่ยอะ
งามอุ๊ยพิซซ่าอร่อยจังเลยขอบคุณนะเควิน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปาเปาขอเค้กด้วยดีกว่าไอ้นี่เนี่ยนะได้คืบจะเอาศอกอยากกินก็กินเถอะฉันไม่ห้ามเธอหรอกกินไปเลยถ้าอย่างนั้นฉันกินนี่ดีกว่า
อ๋อนั่นก็ของเปาเปานะแต่ไม่เป็นไรหรอกถือว่าแลกกับเค้กที่เปาเปาเอาของเควินมาแล้วกันนี่ น่ากินจังเลยอ่ะโอ้อร่อยอร่อยมากเลยเป็นเค้กสตรอเบอรี่ว้าวรสชาติดีชะมัด
เอ๊ะใครโทรมาแป๊บนึงนะฉันขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึงฮัลโหลสวัสดีครับ เควินพูดสายอยู่ครับฮะใครนะใครมานะ เดี๋ยวตอนไหนตอนนี้เลยเหรอ ฮะอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางตอนนี้เนี่ยนะ นี่อยู่ ถึงฮะถึงแล้วเหรอโอเคโอเค เอาอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะลูกดู ตกใจไม่น้อยเลยนะไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ผมต้องไปรับเพื่อนที่สนามบินน่ะคนไหนนะเพื่อนคนนั้นที่สนามบินกลับมาแล้วเหรอ งั้นต้องรีบไปรับเลยล่ะจ้ะลูกอันแน่มีอะไรหรือเปล่านะเนี่ยพูดเหมือนมีลับลมคมในแปลกๆแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้อง ทักไลน์ไปบอกดราฟก่อนถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่ขอให้หนูเปาเปาไปกับลูกได้ไหมเควินเพราะว่าหนูเปาเปาเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักกับเพื่อนเก่าของลูกก็ได้นะไม่เห็นจะน่ารู้จักตรงไหนเลยครับแม่แต่ว่า ถ้าอยากไปก็ไปได้ครับผมให้ไปได้
ว้าวปอปอได้ไปเที่ยวเหรอดีใจจังเลย ไป3คนใช่ไหมมีเควินปอปอแล้วก็ดราฟด้วย ไปกินข้าวกันนะ วันนี้ปอปออยากกินข้าวข้างนอกด้วยล่ะ นานๆจะได้ออกจากบ้านสักทีนึงอะ
ก็แล้วแต่ได้หมดอะเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
รู้แล้วนะอุ้ย
เอาสวัสดีรับ
ที่นี่ใหญ่ชะมัดเลยอะเควินว้ามีของขายเยอะแน่เลย
สวัสดีทั้งคู่เลยแหมวันนี้นี่วันอะไรก็ไม่รู้นะวันดีชะมัดอยู่ดีๆยายนั่นก็กลับมา แล้วนายเนี่ยยังไงฮะรีบมารับเชียวนะเอาจริงๆนะฉันก็แค่รำคาญที่ยายนั่นต้องมานั่งบ่นจู้จี้จุกจิกอะไรก็ไม่รู้นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันตั้งแต่เด็กฉันไม่มารับให้เสียเวลาหรอกบอกเลยอ๋อเหรอพ่อหนุ่มเควินอะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะลงเครื่องแล้วมั้งน่าจะรอรับกระเป๋าอยู่อะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
พูดยิ่งงงแฮะสองคนเนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกนะเปาเปาปะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรู้จักเพื่อนของพวกเรา
โอ้โหที่นี่ใหญ่น่าดูเลยแฮะแล้วทำไมเควินกับราไม่รอเปาเปาเลยเนี่ยปกติก็รอกันตลอดนี่นาแล้วเปาเปาเพิ่งมาครั้งแรกด้วยอะโอ๊ยไม่รู้จะรีบอะไรขนาดนั้นเขาเพิ่งจะลงเครื่องเองมั้งให้ตายเหอะไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย เควินดราฟอยู่ไหนกันน่ะ
เธอนี่ฉันบอกว่าให้เดินตามมาเร็วๆไงล่ะเดี๋ยวก็หลงทางแล้วเป็นเรื่องอีกจนได้อะไม่เอานะอย่าไปดูเปาเปาอย่างนั้นสิเปาเปาไม่เคยมาก็คงอยากเดินดูอะไรล่ะมั้ง
ใช่เควินเปาเปาตื่นเต้นมากเลยล่ะที่นี่ใหญ่ชะมัดแถมมีเครื่องบินด้วยล่ะ
อ๋อนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นน่ะยืนคุยอยู่ตรงนั้นน่ะมาสักทีนะยืนรออยู่ตั้งนาน
Good morning ค่ะคุณพี่ใช่ค่ะ ช่วยตรวจสอบดูนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะเรากำลังเร่งตรวจสอบอยู่นะคะ
ไม่ทราบว่าของของหนูเนี่ย ที่ยังได้ไม่ครบเนี่ยช่วยฝากคนเดินไปเอาให้ทีได้ไหมคะพอดีว่าหนูรอมานานมากๆแล้วล่ะค่ะแล้วมันไม่มาสักที
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
โทรหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลเควิน ใช่ฉันถึงแล้วล่ะตอนนี้กำลังคุยกับพี่ผู้หญิงอยู่รอแป๊บนึงนะฉันออกไปหา คิดถึงนายนะแต่ฉันออกไปตอนนี้แหละแป๊บนึง
ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
มาแล้วโอ้ยไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยจะรอฉันนานไหมนะอ่ะหวัดดี
หวัดดียายแสบมาจนได้นะเป็นไงบ้างไปเรียนต่างประเทศอะเหนื่อยปะ
ก็เฉยๆอะนายก็รู้ว่าฉันเก่งแค่ไหนเรื่องภาษาเนี่ยธรรมดามากหมูหมูเบเบแล้วก็เรื่องเรียนเนี่ยฉันจะบอกว่าฉันเรียนมานี่เกรดดีมากเลยนะดีที่แปลว่า A แบบดีอะไม่ใช่ดีที่แปลว่าแบบเกรดดีอะไรอย่างเงี้ย
ฉันรู้อยู่แล้วนะไม่ผิดหวังจริงๆเลยฉันว่าแล้วว่าถ้าเธอไปเรียนเนี่ยเธอต้องได้ดีแน่นอนแต่ดูเธอเนี่ยแต่งตัวเปรี้ยวเหมือนเดิมเลยนะสีสันนี่ฉูดฉาดตามากที่นู่นเขาไม่บอกเหรอว่าเธอเหมือนศาลพระภูมิอะ
พวกนายนี่ก็ยังปากแซบไม่พักเลยนะฉันตอนที่ไปกับตอนที่กลับมาเนี่ยยังไงก็ยังอย่างนั้นเลยแต่ว่า ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะเพราะว่าเขาก็บอกว่าฉันแต่งตัวโดดเด่นมากๆเลยแหละเอ๊ะเดี๋ยวนะสาวน้อยคนนั้นนั่น ใครเหรอฉันมองไม่ค่อยชัดอะขอถอดแว่นแป๊บเควินนายถือแว่นให้ฉันหน่อยดิสวัสดีค่ะหนูชื่อว่าเปาเปาค่ะเพิ่งย้ายมาเรียนตอนแรกหนูอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าพ่อส่งมาเรียนที่นี่เป็นเมืองใหญ่แล้วก็อยู่บ้านของเควินค่ะ Oh my god อยู่บ้านของเควินอย่างนั้นเหรอทำไมเธอไม่ อยู่ที่บ้านของตัวเองล่ะแล้วอยู่อย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเหรอจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมอะพ่อแม่เราค่อนข้างที่จะสนิทกันค่ะเพราะว่าพ่อของหนูกับพ่อของเควินเป็นเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากๆเลยค่ะเขาก็เลยฝากหนูมาอยู่กับครอบครัวของเควินโอ้อยู่กับครอบครัวของเควินให้ครอบครัวเควินดูแลสินะโอเคโอเคจ้ะเข้าใจละหวัดดีนะชื่ออะไรนะเปาเปาใช่ไหมฉันชื่อว่าอลิสนะยินดีที่ได้รู้จักนะยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะคะคุณอลิส
นี่อย่ามัวยืนคุยนานเลยวันนี้ฉันจะพาเธอไปกินข้าวสักหน่อยอะเอากระเป๋ามาเดี๋ยวฉันถือให้เองแล้วก็เอาแว่นของเธอใส่ไปด้วย ตาของเธอที่มันแบบฟุ้งฟิ้งน่าดูเลยนะไปกินข้าวกันเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เย้ ในที่สุดเนี่ยนายก็เลี้ยงข้าวฉันอีกแล้วนะอยู่กับนายเนี่ยฉันไม่ต้องเสียตังค์เลยจริงๆนะเควินอย่างเงี้ยแหละนะนายมันรวยนี่นา
ยายนี่นี่สดใสร่าเริงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะเควินนั่นน่ะดิยายนี่เหมือนคนบ้าขึ้นไปทุกทีแหละดูดิ อยู่ดีๆก็ยืนกรี๊ดอยู่คนเดียวดีนะแถวนี้ไม่มีคนอะ
ไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวดีกว่ากินอะไรก็ได้นะของฟรีฉันกินได้หมดแหละ
เดี๋ยวนะนี่เธอเอากระเป๋าไปเก็บไว้ที่รถแล้วใช่ปะ
ก็ใช่น่ะสิจะแบกทำไมให้เหนื่อยล่ะในเมื่อเราก็มีรถที่จะก็เหมาไปวางได้ฉันก็ไปวางก่อนสิแล้วก็เข้ามากินข้าวนี่ไงแต่ว่าฉันไม่อยากกินข้าวฉันอยากกิน feel แบบว่าขนมหวานกาแฟอะไรแบบนี้รองท้องก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปจัดหนักแบบบุฟเฟ่ต์จัดเต็มกันดีไหมคิดถึงส้มตำจังเลยอะอยากกินอะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอไปหาที่นั่งได้เลยนะส่วนเรื่องเมนูเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้อลิสเธอไปหาที่นั่งเลยนะไปกับฉันเนี่ยแหละเดี๋ยวลองไปหาดูไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่าเรื่องเมนูเนี่ยให้เควินจัดการไปแล้วกันมันรู้หมดแหละว่าเธอชอบกินอะไรอะ
ได้ ได้เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉัน ไปหาที่นั่งก่อนนะปาดาปะอุ้ยร้านนี้เนี่ยของกินเยอะชะมัดเลยอ่ะโอ้มีกาแฟมีเบเกอรี่อุ้ยแซนด์วิชด้วยอ่ะเอาดาไปเร็ว
โอเครู้แล้วน่ามา
เควินแล้วนายจะกินอะไรดีอ่ะเปาเปายังไม่รู้เลยว่าเปาจะกินอะไรอ่ะ
อ้าวเธออยากกินอะไรอะเธอบอกมาดิเดี๋ยวฉันสั่งให้อยากกินเป็นแบบไหนอะ
เปาเปายังไม่แน่ใจเลยแฮะ
ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยงั้นเดี๋ยวเธอแน่ใจแล้วค่อยบอกฉันละกันนะเดี๋ยวฉันไปสั่งก่อนล่ะ
โอเคก็ได้
แซนด์วิชอันนึงครับแล้วก็เอาขนมเค้กสตรอเบอรี่พร้อมกับน้ำสตรอเบอรี่ปั่นแก้วหนึ่งครับ แล้วผมก็เอาเป็น ช็อกโกแลตร้อนแก้วหนึ่งครับแล้วก็เอากาแฟร้อนแก้วหนึ่งด้วยครับให้เพื่อนผม
ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวพนักงานจะนำไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะรอสักครู่นะคะ
นี่ฉันมาแล้ว ฉันจำได้นะว่าเธอชอบกินมันอะตอนนั้นเธอกินทุกวันเลยนี่นะ กินจนพุงย้วยเลยล่ะ
นี่นายก็พูดเกินไปอย่าฉันไม่ได้กินจนพุงย้วยสักหน่อยอย่าให้ฉันแฉความลับของนายมั่งนะตอนเด็กๆเนี่ยนายเคยฉี่ราดกางเกงฉันยังไม่เคยบอกใครเลย
นี่เธออย่าพูดไปสิเดี๋ยวมีคนอื่นเขาได้ยินเข้า
อะไรกันนะฉันไม่อยู่แค่ไม่นานเนี่ยนายมีความลับอะไรแล้วหรือเปล่าทำไมเรื่องแค่นี้ไม่อยากให้คนได้ยินล่ะ
ไม่มีอะไรซะหน่อยคิดไปเองฉันละเหนื่อยใจกับเธอจริงๆเลยสองคนนี้เนี่ยกัดกันไม่เปลี่ยนจริงๆเลยนะมาเรากินกันเถอะอ้าวแล้วเปาเปาอ่ะน่าจะกำลังยืนสั่งเครื่องดื่มอยู่แล้วมั้งแต่ไปนานเหมือนกันแฮะเห็นตอนแรกถามว่าจะกินอะไรก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้สั่งได้หรือยังเนี่ย
แล้วเควินก็เดินไปหมดแล้วก็ให้เปาเปาคิดไม่ใช่เหรอว่าจะกินอะไรดีอ่ะไม่ทราบว่าพี่พอจะมีชาสักแก้วหนึ่งไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณหนูรอสักครู่นะคะเรียบร้อยค่ะ
เปาเปาอยากกินขนมจังเลยแฮะแต่ไม่รู้ว่าเควินสั่งขนมอะไรไปแล้วบ้างนะสิถ้าสั่งไปซ้ำแล้วกินไม่หมดเปาเปาจะโดนเควินว่าไหมนะงั้นไปดูก่อนดีกว่าเผื่อเควินสั่งขนมเผื่อเปาเปาไปแล้วก็ลองสั่งน้ำไปอย่างเดียวแล้วกันถ้ากินไม่หมดมันก็เสียดายตังค์ใช่ไหมคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเปาเปาก็จะโดนว่าด้วย
อ้าวเปาเปามาแล้วเหรอไปนั่งเลยมาช้าชะมัด
โอเคขอบคุณนะ แล้วว่าแต่ พวกนายกินอะไรกันน่ะ
พวกฉันไม่ได้กินอะไรอ่ะอันนี้พวกขนมอะไรพวกเนี้ยก็ ของอลิสเขาน่ะ
ว่าเดี๋ยวเธอจะกินด้วยกันไหมล่ะเปาเปาอันนี้อร่อยมากเลยนะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ที่ฉันชอบมากที่สุดเลยอะตอนที่อยู่ที่เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยฉันก็จะกินแต่เค้กสตรอเบอรี่แบบนี้เนี่ยแหละ
ชอบกินงั้นเหรอ งาม อร่อยอ่ะ
ไอ้เควินทำไมนายทำแบบนี้ล่ะมันเค้กสตรอเบอรี่ของฉันนะโหกินซะหมดเลยอะแทนที่จะเอาเหลือไปให้ฉันนิดนึงก็ไม่ได้ไอ้ผู้ชายบ้าเอ้ย ชอบแกล้งฉันแบบนี้อยู่เรื่อยเลยนะ
เนี่ยมันมีตั้งเยอะตั้งแยะเธอก็กินไปดิเนี่ยอะ มานี่มายัดปากเข้าให้จะได้เลิกพูด
เออ อันนี้ก็อร่อยดีเหมือนกัน นายนี่แสนรู้จังเลยนะเควินว่าฉันชอบกินมันอะ
ฉันไม่ใช่หมานะ
<laughs> มุกนี้เด็ดนะฉันชอบ
<laughs> อยู่กับเธอแล้วเนี่ยมันฮาจริงๆเลยพวกนายสองคนนี่เล่นกันเป็นเด็กๆไม่ได้นะแบบไหนแบบนั้นเลยอะตอนเด็กๆเป็นยังไงตอนโตมาก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ฉันชอบความสัมพันธ์นี้ชะมัดเลย
เปาเปารู้สึก เหงาจัง
A few moments later.
ฉันจะบอกว่าสิ่งที่ฉันอยากมาที่สุดก็คือที่เนี่ยแหละลานสเก็ตคิดถึงชะมัดเลยอ่ะฉันไม่ได้มาที่นี่โคตรนานส่งสเก็ตมาเร็วเข้าฉันอยากลองเล่นแล้วว่าฉันจะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เธอจะเล่นแบบนี้ไม่ได้ดูสภาพเธอสิรองเท้าก็ไม่ได้สวมหมวกก็ไม่ได้ใส่ไปหารองเท้ากับหมวกมาสวมเลยนะต่อให้จะเล่นเก่งแค่ไหนเนี่ยแต่เธอไม่ได้ฝึกมานานมากแล้วนะอลิสเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นหรอกอันนี้ฉันเห็นด้วยกับเควินนะอลิสเธอควรหาอะไรที่แบบมาป้องกันหน่อยอะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเธอเจ็บตัวไปแย่เลยนะเอางี้นะเธอเอาบอร์ดไปถือแป๊บนึงดิ
โอเคโอเค
เดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงอย่าเพิ่งเล่นนะรอแป๊บการที่เล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะคะว่ามันเป็นกีฬาที่อันตรายมากๆอาจจะข้อมือซ้นหรือว่าหักหรือว่าหัวแตกได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง มีอุปกรณ์ป้องกันสักนิดนึงโอเคผมเจอแล้วไอ้นั่นเนี่ยไม่ค่อยจะดูแลตัวเองเท่าไหร่เลยแล้วเวลาเจ็บตัวทีก็ ป่วยหนักเลยล่ะครับ โอเคตอนนี้อุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ไปให้อลิสได้สวมใส่ เอาหมวกนี้ไปสวมแล้วหูกระต่ายนั่นมาเดี๋ยวฉันถือให้ แล้วก็รองเท้าคู่นี้ด้วยนะ
โอเคโอเคขี้บ่นเป็นบ้าเลยนะฮึบ คิดถึงชะมัดเลยนะการเล่นบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวดูซิจะทำท่าได้ทุกท่าหรือเปล่า นี่โดดแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะแบบนี้วะ ฉันทำได้ด้วยล่ะฉันบอกแล้วนะว่าฉันน่ะไม่ลืมแน่นอนเป็นไงล่ะ
เธอนี่ยังทำท่าเดิมได้อยู่เลยเนาะ ฉันไปท่าใหม่กันนานแล้ว <laughs>
อะไรยะท่านี้เมื่อก่อนฉันก็ทำไม่ได้ตอนนี้ฉันทำได้นะดูดิเห็นปะ โคตรเท่อะเก่งจ้า ฉันทำได้ทุกท่าแล้วล่ะเป็นไง ฝึกตั้งนานเดี๋ยวนะเห็น ตรงนั้นไหมอะคืออลิสรองเท้าเหมือนมันจะหลวมอะถ้าอลิสใส่แบบนั้นน่ะเดี๋ยวอลิสจะล้มนะตอนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอะ ไหนเปาเปาขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมอลิสฮึบโอ๊ยเจ็บฮะอลิสเป็นอะไรหรือเปล่าเปาเปาขอโทษนะเปาเปาไม่ได้ตั้งใจอะเปาเปาไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
โอ้ยเจ็บตรงไหนไหมนั่นน่ะ ดีนะที่มีอุปกรณ์ป้องกันน่ะ ไม่งั้นเธอแย่แน่
โอ๊ยพวกนายไม่ต้องเป็นกังวลหรอกนะแค่นี้เองสมัยก่อนเนี่ยฉันล้มกับพวกนายตั้งบ่อยตอนนี้ฉันเล่นไม่เป็นน่ะนี่ล้มแค่ทีเดียวเองนะฉันยังถือว่าฉันเก่งอยู่ล่ะ
เปาเปาฉันขอคุยอะไรกับเธอด้วยหน่อยได้ปะ
อะไร หรอ
เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันอันตรายแค่ไหนอะแล้วเขาเล่นท่าอยู่ดีๆเธอเข้าไปข้างหลังแล้วไปจับตัวเขาอย่างงี้เขาก็ต้องล้มอะดิฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาเล่นกีฬาพวกเนี้ยให้ระวังทั้งตัวเองแล้วก็ระวังทั้งคนรอบข้างด้วยเธอเข้าไปเมื่อกี้ทำให้อลิสล้มเลยเห็นไหมถ้าอลิสเป็นอะไรขึ้นมาเธอจะทำยังไงเปาเปาเธอนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งๆที่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วนะว่ากีฬานี้มันอันตรายอะ
เปาเปาขอโทษเปาเปาไม่ได้ตั้งใจอะเปาเปาแค่เห็นว่ารองเท้าอลิสเขาหลวมเฉยๆเองอะวันนี้นายเป็นอะไรกันนะมันทั้งวันแล้วนะเปาเปาไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลยที่เพื่อนมาเปาเปาก็มาด้วยพวกนายเป็นบ้าอะไรกันนะนายไม่สนใจฉันฉันไม่ว่าไม่โกรธหรอกนะทำไมนายต้องตะคอกฉันด้วยความรุนแรงขนาดนี้ด้วยอะ <laughs> ฉันขอโทษนะที่ฉันเข้ามาเป็นส่วนเกินกับพวกนายอะขอโทษนะอลิสที่ฉันเดินเข้าไปหา เอาเป็นว่าพวกนายเล่นกันให้พอใจเถอะฉันขอไปดีกว่า <laughs> เปาเปาไม่ได้ตั้งใจเลยอะทุกคนทำไมต้องว่าเปาเปาแรงขนาดนั้นด้วยอะ <laughs> เควิน นาย ทำไมนายพูดแบบนั้นน่ะ นายไม่พูดกับเปาเปาเขาแรงไปหน่อยเหรอ
โอ้ยวันดีๆหายหมดเพื่อนฉันอุตส่าห์กลับมาจากต่างประเทศเซ็งชะมัดไอ้เควินนายเอาอีกแล้วนะชอบตะคอกใส่เปาเปานายเป็นบ้าอะไรเนี่ยกับคนอื่นนายไม่เห็นเป็นเลยเดินหนีตลอดแต่เปาเปาเนี่ยทำไมนายต้องตะคอกใส่เปาเปาด้วยพูดดีๆก็ได้นี่นะแล้วฉันพูดไม่ดีตรงไหนฉันซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะสเก็ตบอร์ดเนี่ยนายก็รู้อยู่ว่าอลิสเนี่ยเคยเล่นสเก็ตบอร์ดกับพวกเราแล้วพลาดทำให้กระดูกหักตอนนั้นนอนโรงพยาบาลไปตั้งหลายเดือนฉันผิดตรงไหนที่ฉันเป็นห่วงเปาเปาไม่อยากให้เปาเปาเข้าไปเพราะว่าถ้าอลิสล้มขึ้นมาแล้วเข้าโรงพยาบาลอีกเปาเปาก็จะต้องโทษตัวเองอีก
เอานะเควินตอนนั้นฉันเด็กมากนะตอนนี้ฉันโตแล้วและอีกอย่างหนึ่งฉันเล่นเป็นแล้วด้วยตอนนั้นฉันยังเล่นอะไรไม่เป็นเลยตอนนี้ฉันเป็นแล้วเพราะพวกนายสอนไงชิลมากตอนนี้เนี่ยไอ้แผลตรงนั้นน่ะก็หายไปแล้วแล้วฉันก็ไม่ได้กลัวแล้วนะ
แล้วนายไปว่าเปาเปาขนาดนั้นเนี่ยไม่คิดบ้างเหรอว่าที่เปาเปาเดินไปเพราะว่ารองเท้าของอลิสหลวมก็เลยจะเดินไปดูฉันเห็นเปาเปายังไม่ทันแตะตัวอลิสเลยสักนิดนะแล้วอยู่ดีนายไปตะคอกอย่างนั้นใส่เปาเปาได้ไง
ใช่อันนั้นก็จริงฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจหรอกฉันผิดเองแหละเมื่อกี้ฉันเล่นพลาดเพราะว่ารองเท้าหลวมจริงๆแล้วเมื่อกี้ปาปาแค่เดินมาดูเฉยๆเองทำไมนายต้องเดือดขนาดนั้นด้วยล่ะ
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยที่บ้านแล้วกันตอนนี้เนี่ยฉันคิดว่าเราไปเล่นที่ลานสเก็ตกันดีกว่าไหนๆเธอก็มาที่นี่แล้วเดี๋ยวฉันคุยเอง
เปาเปาไม่ได้ตั้งใจเลยอะ ตอนนั้นที่เปาเปาเข้าไปดูเพราะว่ารองเท้าอลิสหลวมจริงๆนะเปาเปาไม่ได้มีเจตนาที่จะแกล้งอลิสเลยอะ เปาเปาก็แค่เป็นห่วงเมื่อกี้เปาเปายังไม่ทันแตะตัวอลิสเลยอลิสล้มแล้วอะเขาก็คงรำคาญเปาเปาแหละค่ะ <laughs> เปาเปาเสียใจอะเปาเปาไม่น่ามาด้วยเลยอะ
ใครมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ เอาเปาเปาเป็นอะไรอะ
เปาเปาทะเลาะกับเพื่อนนิดหน่อยอะเปาเปาก็เลยเสียใจอะวันนี้เคน
เอางี้ละกัน ฉันกำลังจะไปเล่นบาสกับเพื่อนอะตอนนี้ปัญหาครอบครัวฉันเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ เธอไปกับฉันละกัน อย่ามานั่งคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะเปาเปาอยู่คนเดียวได้ นายไปเล่นบาสเถอะ
โอ้ย ฉันก็ไม่ได้อยากบังคับเธอหรอกนะ แต่ว่ามาด้วยกันดีกว่า อย่าร้องไห้คนเดียว ปะปะปะไปกับฉัน เลิกร้องไห้ได้แล้วยายขี้แง มานี่เร็ว
จะทำอะไรก็ช่าง เปาเปาก็มีเพื่อนคนอื่นๆอีกได้